สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับสาระภาษาไทยของครู วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ และวันนี้ครูก็มีคลิปดีๆ มาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย ขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดี พร้อมกับฝึก การหาใจความสำคัญของประโยคที่อ่านให้เจอ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
การอ่านจับใจความสำคัญ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทราบความหมายของการอ่านจับใจความสำคัญกันก่อนเลยนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญคือ การอ่านเพื่อจับความคิดสำคัญหลักของข้อความ ซึ่งเป็นข้อความที่คลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมด ใจความสำคัญคืออะไร ใจความสำคัญคือ ใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าและไม่สามารถตัดทิ้งได้ค่ะ พลความหรือใจความรอง คือ ใจความหรือประโยคที่ขยายประโยคใจความสำคัญ ทำหน้าที่สนับสนุนใจความสำคัญให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นหลักการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน 2. อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 3. เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตนเองว่า เรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ผลเป็นอย่างไรค่ะ 4. นำสิ่งที่สรุปมาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเอง เพื่อให้เกิดความสลัดสลวยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการอ่านจับใจความสำคัญ 1. พิจารณาทีละย่อหน้า หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 2. ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออก เช่น ตัวอย่าง สำนวนโวหาร อุปมาอุปไมยหรือการเปรียบเทียบ ตัวเลข สถิติ ตลอดจนคำถามหรือคำพูดของผู้เขียน ซึ่งเป็นส่วนขยายใจความสำคัญค่ะ 3. สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเอง ต่อไปนะคะ จะเป็นตำแหน่งใจความสำคัญ 1. ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน คือเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นมนุษย์ และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และมนุษย์กับธรรมชาติ มีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และธรรมชาติอย่างจริงใจค่ะ จากข้อความนะคะที่ Teacher ได้อ่านไปเมื่อสักครู่ นักเรียนลองพิจารณาดูสิคะว่า ใจความสำคัญ เริ่มต้นที่คำว่าอะไรและสิ้นสุดที่คำว่าอะไร มีใครตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ใจความสำคัญนะคะของบทความหรือข้อความนี้ก็คือ ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเริ่มต้นที่คำว่าอะไรและสิ้นสุดที่คำว่าอะไรอ่ะ คราวนี้เรามาพิจารณาข้อความไปพร้อมกันนะคะ จากที่ Teacher ได้อธิบายหลักการวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าใจความสำคัญนะคะ จะต้องตัดส่วนที่เป็นพลความออกไป ในข้อความที่เป็นตัวอย่างนะคะ พลความก็คือ หลังคำว่าคือเป็นต้นไป เป็นการอธิบายเพิ่มเติมเพื่อเสริม สนับสนุน ข้อความที่เป็นตัวสีแดง ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นข้อความที่เป็นตัวสีดำเราสามารถตัดทิ้งได้ค่ะ 2. ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้า ตัวอย่างนะคะ โดยทั่วไป ผักที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่ เกษตรกรมักใช้สารกำจัดศัตรูพืช หากไม่มีความรอบคอบในการใช้ จะทำให้เกิดสารตกค้าง ทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพ ฉะนั้นเมื่อซื้อผักไปรับประทาน จึงควรล้างผักด้วยน้ำหลาย ๆ ครั้ง เพราะจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้าง บางคนอาจแช่ผักโดยใช้น้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้ แต่อาจทำให้วิตามินลดลง จากข้อความที่เป็นตัวอย่างนะคะ สามารถสรุปใจความสำคัญนะคะ ตั้งแต่คำว่า ฉะนั้น เมื่อซื้อผักไปรับประทาน จึงควรล้างผักด้วยน้ำหลาย ๆ ครั้ง จะเห็นได้ว่าข้อความที่เป็นใจความสำคัญนะคะ จะเป็นบทสรุปของเนื้อความทั้งหมด เป็นสิ่งที่ผู้เขียนต้องการสื่อ จะอยู่ตำแหน่งส่วนกลางของย่อหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือด ทำให้หัวใจเต้นเร็ว เส้นเลือดบีบตัว กล้ามเนื้อเขม็งตึง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ เกิดอาการปวดหัว ปวดท้อง ใจสั่น แข้งขาอ่อนแรง ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว นักเรียนลองพิจารณาประโยคนะคะ หรือข้อความที่ Teacher ได้อ่านไปเมื่อสักครู่ มีใครตอบได้บ้างไหมว่าใจความสำคัญนะคะ ของย่อหน้านี้เริ่มต้นที่คำว่าอะไร และสิ้นสุดที่คำว่าอะไรค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่คำว่า ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว แล้ว Teacher เราจะทราบได้ยังไงคะว่า ประโยคที่เป็นใจความสำคัญเริ่มต้นที่คำว่าความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว นักเรียนเห็นไหมคะว่าข้อความที่เป็นตัวอย่างเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่การอธิบายว่าความเครียดเกิดจากอะไร ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อร่างกาย แต่จริงๆแล้วบทสรุปของข้อความทั้งหมดในตอนต้นนะคะ ต้องการระบุว่า ความเครียดนั้นแท้จริงแล้วเป็นตัวการทำให้แก่เร็ว เมื่อแก่เร็วปุ๊บจะทำให้ร่างกายทุกส่วนเป็นยังไงคะ เสื่อมสภาพเร็วขึ้น เพราะฉะนั้น ใจความสำคัญจึงเป็นบทสรุป ของข้อความข้างต้นที่ได้อธิบายรายละเอียดไปนั่นเองค่ะ 4. ประโยคใจความสำคัญ อยู่ตอนต้นและท้ายของย่อหน้า ตัวอย่างนะคะ การรักษาศีลเพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น เรามาอยู่วัดมานุ่งขาวห่มขาว ไม่ใช่ถือแต่ศีล8ข้อเท่านั้น แต่เราต้องนึกว่าศีลนั้นคือความมีระเบียบ มีวินัย เราเดินอย่างมีระเบียบมีวินัย นั่งอย่างมีระเบียบ กินอย่างมีระเบียบ ทำอะไรก็ทำอย่างมีระเบียบ นั่นเป็นคนที่มีศีล ถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีล ใจความสำคัญนะคะของบทความนี้ ก็คือการรักษาศีล เพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีล นักเรียนสังเกตไหมคะว่าพลความมันส่วนใหญ่จะเป็นการยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการยกตัวอย่างแน่นอนเลยค่ะ ต้องมีคำว่าอะไรคะนักเรียน มีคำว่าเช่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลังคำว่าเช่น จึงเป็นพลความทั้งหมดเลย เมื่อเราตัดออกไปจะคงเหลือใจความสำคัญแค่การรักษาศีล เพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีล 5. ผู้อ่านสรุปขึ้นเองจากการอ่านทั้งย่อหน้า ตัวอย่าง การเดิน การว่ายน้ำ การฝึกโยคะ การออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนการหายใจลึกๆ ล้วนมีส่วนทำให้สุขภาพแข็งแรง สามารถสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ การทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั้น ทำได้หลายวิธีนั่นเองค่ะ